สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
กาโดจิวเวลรี่ร่วมกับบริษัทวันสยามฟันนี่เฟิร์สจำกัด ยกระดับแพลตฟอร์มรายการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่ง เน้นทั้งการร้อง เต้น เล่น entertain โดยได้ทำการเฟ้นหาคัดเลือกจากทั่วประเทศได้นักร้องคุณภาพทั้ง 77 จังหวัด 77 คน สู่การแข่งขันผ่านหน้าจอทีวีและโซเชียลมีเดีย และใน 36 คนสุดท้ายไปสู่ 6 คนสุดท้าย ที่พร้อมเป็นศิลปินหน้าใหม่ประดับวงการ ผ่านการประชันเสียงร้องและฟาดฟันในโจทย์ที่ท้าทาย สนุก มันเข้มข้นทุกสัปดาห์ แซ่บทุกเบรก เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท เริ่มออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งนะครับเรียกว่ารวมเด็ดเผ็ดมันจาก 77 จังหวัดทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับมาฟาดฟันกันแล้วก็สนุกสนานในแต่ละโจทย์ที่ท้าทายน้องๆมากๆนะครับผมแล้วก็ท้าทายพวกเราทุกคนด้วยนะเพราะเราจะได้ชมเรื่องราวของความสร้างสรรค์ของน้องๆที่เกิดขึ้นทั้งเสียงร้องนะครับการเต้นนะครับการแสดงความสามารถที่จะครบรสมากๆก็ติดตามได้ในสงครามไมค์ครับก็เรียกว่าเราคัดกันค่อนข้างเข้มข้นนะครับผมเราได้ท่านคณะกรรมการแล้วก็พิธีกรที่ดำเนินรายการสงครามไมค์ทำให้สนุกสนานแล้วก็ 6 คนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใครต้องติดตามเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกนะครับผมว่าทั้งร้องเล่นเต้น entertain ได้ต้องครบรสจริงๆสำหรับยุคนี้ครับความสามารถของน้องๆต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ create นะครับผมความสร้างสรรค์นี่เป็นการนำมาก่อนนะครับผมแล้วก็เสียงร้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าวันนี้คนที่จะมาเป็นศิลปินดาวดวงใหม่ในยุคนี้ได้เนี่ยต้องครบรสมากจริงๆนะครับผมทั้งร้องเต้นเล่น entertain ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือ LGBT ก็ตามนะครับขอให้มาเถอะครับสงครามไมค์ต้อนรับแล้วก็สนุกสนานอย่างแน่นอนครับผมก็อายุ 13-30 ปีนะครับผมก็เล่นเรียกว่าเป็นทั้งเด็กแล้วก็วัยรุ่นด้วยนะครับผมแต่เป็น รวมครบทุกยุคกันเนาะทุก gen เลยดีกว่านะครับผมประมาณนั้นเราก็จะได้เห็นความสร้างสรรค์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือมิตรภาพที่เกิดในรายการของเราครับผมน้องๆเนี่ยก็จะได้เพื่อนใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ได้ความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับการทำให้วงการเพลงนะครับวงการบันเทิงไทยเนี่ยครับผมมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นต่อไปครับ
ใช่ค่ะ ในส่วนของกรรมการนะคะก็อย่างที่บอกว่ามีอีกหลายท่านเลย วันนี้ก็มาบุโกะนะคะกับน้องลูกตาลก็มาก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่า น้องๆทุกคนเนี่ยจาก 77 จังหวัดมีความสามารถมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยากกับการตัดสิน แต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เชื่อว่า 6 คนสุดท้ายจะได้เป็นอีกหนึ่ง บุคลากรที่มาประดับวงการบันเทิงนะคะไม่ใช่แค่นักร้องอย่างเดียว แต่ว่าสามารถทำให้ทุกๆอย่างเลย ก็มั่นใจค่ะว่าเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะเก่งมากบางคนน่ะอย่างที่พี่ๆเห็นบนเวทีเมื่อกี้บางคนก็คือเป็นศิลปินได้เลยนะคะจริงๆแล้วอ่ะแบบยิ่งเราเห็นแต่ละรอบเนี่ยค่ะเพลงช้าเพลงเร็วหรือว่ารอบต่อไปมันทำให้น้องเกิดประสบการณ์ในการประกวดแต่ละรอบแต่ละธีมแล้วก็ทำให้เราเองอะเราก็ได้ประสบการณ์จากน้องด้วยเหมือนกันนะคะการเป็นคณะกรรมการเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมาคอมเมนต์หรือว่ามาแบบมาติมาอะไรน้องอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่หนูได้จากตรงเนี้ยตัวหนูเองนะคะหนูรู้สึกว่า มันทำให้การเป็นนักร้องลูกทุ่งของหนูเนี่ยดูมีคุณค่ามากขึ้นสำหรับตัวหนูเองเนี่ยแล้วก็ทำให้ความรู้ประสบการณ์ของหนูเนี่ยได้แชร์กับน้องๆเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆว่าลูกทุ่งมันไม่มีแค่กรอบเล็กๆ คือกรอบนี่มันกว้างขึ้น ทุกคนกล้าสามารถเอาอาวุธที่มีอยู่ในตัวของตัวเองเนี่ยเหมือนเสียงลูกคอ การแสดงอารมณ์ทุกอย่างขนมาได้หมดเลย
ค่ะ
เวทีนี้ไม่มีกรอบไม่มีความจำกัด คุณมีความสามารถเข้ามาเถอะครับ
ค่ะ
และไม่ต้องกลัวกรรมการนะฮะ เพราะกรรมการทุกคนโอเพนมากๆนะฮะเป็นสายเลือดใหม่ครับ
เท่าที่ครูเทียมเห็นน้องๆบนเวทีอย่างโชว์ไปเป็นไงบ้างคะ
อึ้งครับ <laughs> อึ้งฮะ ต้องบอกว่าอึ้งจริง ๆ เขาคิดเองนะฮะ คิดเองเราแค่เติมแต่งและเปิดโอกาสว่าโอกาสของคุณนะ คุณคิดมาได้เลยนะฮะ อย่างบุโกะเองก็ แต่งนิดเติมหน่อย อย่างบางทีเขามาเขาก็ล้นมาเลยนะ
ใช่
เราไม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวค่อยล้น ถ้าคุณไปสู่ชีวิตจริงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็จริงๆ
เวทีแค่ประกวดนะคุณแค่ประกวดครับ
อย่างที่ครูเทียมบอก ใช่อะปอว่าไงบ้างน้องๆ
ครับ ไม่เมื่อกี้ตกใจล้นนี่หมายถึงน้องๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พวก
น้องๆ
คิด
เรา
อ๋อพิธีกรไม่ต้องพูดถึงฮะพิธีกรนี่เกินคำว่าล้นครับ
ว่าหมายถึง อ๋อ
โอ้ยเกินเยอะมาก
ไม่
เกินเยอะ
พิธีกร
คือสนุกผมว่ารายการนี้เป็นคือเราทำรูปแบบมาให้มันมีความครบรสครับคือมีทั้ง
มากฮะ
เรื่องของความสามารถแน่นอนเรื่องของการฟาดฟันคือเวลาคนที่จะมาแข่งกันเพื่อจะยืนเป็น6คนสุดท้ายเนี่ยใจมันต้องแบบเต็มที่มากดังนั้นค่วามสนุกสนานบนเวทีจัดเต็มแน่นอนรวมถึงแสงสีเสียงวงดนตรีสดนะครับผมกรรมการทุกอย่างเราจัดเต็มอยากให้คนดูได้ดูแล้ววิธีการ
ใช
ถ่ายทอดเพลงมันจะเหมือนเราฟังคอนเสิร์ตเลยมันไม่ได้เหมือนกับการที่เรามาฟังว่าเอ้ยเด็กคนนึงร้องประกวดแล้วจบไปอันนี้คือเหมือนเราได้ดูคอนเสิร์ตได้ฟังเพลงเพราะๆและมีความหลากหลายด้วยครับก็ปวดหัวอยู่
ดูคอนเสิร์ตใช่
<laughs> ไม่เพราะว่าคือแต่ละคนเขาอยากให้กรรมการเนี่ยอยากให้น้องๆได้รับสิ่งที่ดีที่สุดคือได้รับ การพัฒนาแบบรวดเร็วพร้อมใช้ดังนั้นแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีการในการที่จะสอนหรือแนะนำแตกต่างกันไปเราก็มีหน้าที่ที่จะแบบสรุปใจความทั้งหมดอะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าคนที่มารายการเนี้ยน้องๆนะจะ ได้พัฒนาตัวเองอย่างตรงจุด มีคนหลากหลายแบบ หลากหลาย วงการมาดูแล้วก็แต่ละคนเขาก็จะรู้ในแต่ละเรื่องราวของแต่ละคนนะครับคือเด็กก็จะพัฒนาตัวเองได้หลากหลายแล้วพร้อมใช้จริงๆครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะว่าอาทิตย์นี้6โมงเย็นนะช่อง 9 กดหมายเลข 30 นะคะก็เป็นเวลาดีนะคะเป็นเวลาครอบครัวแล้วก็เชื่อว่ารายการสงครามไมค์เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งรายการเป็นรายการครอบครัวที่เข้าไปถึงทุกๆคนได้อยากให้ดูเพื่อความสนุกและที่สำคัญคืออย่างที่บุโกะบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยว่าใครจะเป็น6คนสุดท้ายรับรองแล้วว่าเข้มข้นสนุกได้สาระแล้วก็เป็นเวลาของครอบครัวที่ดีด้วยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ